ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาชมแมคโครแต่งบ่อลูกรังนะครับขุดเอาลูกรังเสร็จแล้วก็แต่งนะครับ <coughs> โชคดีที่ ข้างล่างนี่แห้งกริบเลยนะครับ จะพามาชมใกล้ๆนะครับ ก็ บ่อนี้เป็นบ่อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับถนนสี่เลนนะครับ <coughs> ก็ทีมงานเราก็ทำไปอยู่ที่ประมาณ 4,000 นะครับ 4,200 ถึง 300 นะครับ ประมาณ 4,200 4,300 เที่ยวนะครับ แล้วก็วิ่งดินนี่ก็ประมาณ 500 เที่ยวนะครับ สำหรับงานดินนะครับ เห็นว่าพรุ่งนี้น่าจะปิดจ็อบนะครับ เหลืออยู่ประมาณ 50 เที่ยวนะครับ ก็แต่งบ่อนะครับ แล้วก็จะไปจบอยู่มุมนู้นนะครับลูกรัง โอ้โห มุมนี้โคตรสวยนะครับ <coughs> ก็ผ่านมา1บ่อ 2บ่อ 3บ่อ 4บ่อ 5บ่อนะครับสำหรับทีมงานเราไปขุดมา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ6บ่อนะครับ บ่อที่6นี่เอาไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกรังมันไม่มีครับมีแต่แม่รังนะครับ ก็เลยย้ายออกมานะครับทุกคน <coughs> โอ้7บ่อนะครับ ลืมอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อขุดสระเหมือนกันนะครับ ขุดสระนี่3บ่อนะครับ ก็เสร็จจากงานนี้ก็จะเข้าสู่โหมดการซ่อมบำรุงนะครับสำหรับเจ้าฮิตาชิ-1ของเรานะครับ ก็ปีนี้ก็ทำงานยาวนะครับไม่เคยได้หยุดนะครับ ก็ จนเข้า เดือนสิงหาครับวันนี้ก็เป็นวันที่6สิงหานะครับ จนจะวันแม่นะครับก็ไม่ค่อยได้หยุดนะครับหยุดเฉพาะวันฝนตกนะครับ ดูฝีมือการแต่งบ่อนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่อที่2มานะครับได้ซื้อลูกรังทุกบ่อนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนะครับ ก็วันนี้นะครับนี่ครับก็จะตักดินกองนี้นะครับไปถมที่ให้เจ้าของที่นะครับ นี่ครับ นี่น่าจะประมาณ100 เที่ยวนะครับหรือว่าอาจจะไม่ถึงนะครับ ก็สำหรับถ้าจบงานนี้นะครับ ก็แมคโครนี่จะเข้าซ่อมบำรุงนะครับก็ ทำตัวเดินนะครับ สงสัยลูกปืนตัวเดินจะแตกนะครับ แล้วก็ทำสลักมุ้งกีนะครับทำมุ้งกีใหม่แล้วก็เปลี่ยน roller นะครับ10 ลูกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน sprocket ล้อนำนะครับ กวนรูสลักเกือบทุกรูนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ลุยงานกันเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ดูเอานะครับ หนทางพิสูจน์ม้านะครับแต่กาลเวลาพิสูจน์คนนะครับ พิสูจน์ทุกๆอย่างนะครับกาลเวลานะครับ ก็ขอบคุณไปยัง ทีมงานแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานทุกๆคนนะครับ น่ารักกันทุกคนนะครับสำหรับ งานนี้นะครับผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆสิ่งนะครับ ที่ อำนวยนะครับความสะดวกให้กับทีมงานเรานะครับ ให้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นอกจากถ่ายคลิป แมคโครแต่งขอบสระแต่งลูกรังเอ้ยบ่อลูกรังนะครับ เพื่อ ให้มันสวยงามนะครับทำตามที่สเปคเจ้าของนาเขาบอกนะครับ ก็จะย้ายรถกลับบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ